ถ้าเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยเชียงรายเชียงใหม่นี่ก็ติดอันดับต้นเลยครับของประเทศที่เสี่ยงเพราะมันอยู่ใกล้แล้วมีรอยเลื่อนของตัวเองด้วยนะครับแต่รอยเลื่อนในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีพลังมากนะแผ่นดินไหวคราวนี้ที่สกายผมก็มองว่ามันเป็นตัวที่พิสูจน์ว่าบ้านเราเนี่ยก็มีการดีไซน์ออกแบบได้ดีนะครับเรามีความเสียหายน้อยมากผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ต้องพยายามหาเทคโนโลยีการทำโครงสร้างที่มันต้านแผ่นดินไหวได้ดีขึ้นกว่าเดิมจริงๆแล้วรอยเลื่อนแม่จันนี่ผมเป็นคนเลสขึ้นมาในเมื่อหลายปีที่แล้วว่ามันอันตรายเพราะมันหลับมานานเชียงรายพะเยาเองนี่ก็เป็นรอยเลื่อนที่มีพลังเราไม่สามารถเตือนได้เลยว่าแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นตอนไหนแต่เราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงแม้ไม่ใช่รอยเลื่อนหลักก็จริงนะครับการสร้างบ้านเรือนอาคารบ้านเรือนเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวที่เราจะต้องเสริมกำลังมันโดยเฉพาะตัวตึกสูงพวกนี้ทั่วไปแล้วโรงพยาบาลภัยเนี่ยมันไม่น้อยลงแน่นอนโลกเราเมื่อมันเปลี่ยนแปลง ได้ครับ
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ วันนี้ยินดีเป็นอย่างยิ่งและเป็นครั้งแรกที่ได้พบอาจารย์ ก็อยากจะให้อาจารย์มาช่วยวิเคราะห์ในฐานะคนเชียงใหม่ด้วยกัน ผมก็เป็นคนเชียงใหม่อาจารย์ก็อยู่ที่เชียงใหม่ ก็อยากจะให้อาจารย์ช่วยกรุณาวิเคราะห์นิดนึงว่าในการที่ภัยพิบัติอะไรมากมายเนี่ยมันที่เกิดขึ้นในช่วงนี้อาจารย์ เป็นในฐานะผู้เชี่ยวชาญเนี่ยผมจะถาม เป็นคำแรกก่อนนะครับเพื่อที่จะเข้าใจก่อนว่าแผ่นดินไหวเนี่ยที่อาจารย์มีความเชี่ยวชาญเนี่ย จริงๆแล้วในเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยมีความเสี่ยงสูงแค่ไหนเมื่อเทียบกับจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยครับอาจารย์เรียนเชิญก่อนครับ
ถ้าเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยเชียงรายเชียงใหม่นี่ก็ติดอันดับต้นเลยครับของประเทศที่เสี่ยงนะครับพอดีว่าจังหวะการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยผมอยากจะให้ผู้ฟังได้ผู้ชมได้ทราบก่อนว่ามันอยู่ที่แหล่งกำเนิด ความเสี่ยงของมันนะครับด้วยการออกแบบที่ตามพระราชบัญญัติการก่อสร้างของเราเนี่ยเรามีจังหวัดหลายจังหวัดที่เราบังคับให้ออกแบบต้านแผ่นดินไหวอยู่แล้วตั้ง 0.2G ซึ่งเยอะมากนะครับ ทีนี้ประเด็นว่าที่เชียงใหม่เนี่ยก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่มีความเสี่ยงเพราะมันอยู่ใกล้ แล้วมีรอยเลื่อนของตัวเองด้วยนะครับแต่รอยเลื่อนในประเทศไทยเนี่ย ยังไม่มีพลังมากนักนะครับอาจจะเกิดรุนแรงคราวที่แล้วที่เชียงรายเมื่อปี57เนี่ย ก็6นิดๆเนี่ยนะสร้างความเสียหายแต่ว่ามันเป็นคลื่นสั้น คลื่นสั้นก็ความเสียหายก็จะเกิดขึ้นในอาคารที่เตี้ยหน่อยนะครับแต่คราวนี้ที่มันเกิดที่สกายเนี่ยมันเป็นคลื่นมันเป็นตัวไกลจากเราเพราะฉะนั้นแล้วรุนแรงเนี่ยเพราะฉะนั้นคลื่นที่เหลือมาถึงประเทศเราเนี่ยก็เหลือเป็นคลื่นยาวแล้วเพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันเกิดที่ตึกสูง เพราะฉะนั้นผมถึงไม่อยากให้ประชาชนไปมองว่าตึกสูงอันตรายกว่าตึกคอนโด 7-8 ชั้นอันตรายกว่าบ้านนี่ไม่ใช่มันอยู่ที่การเกิดของแผ่นดินไหว ถ้าแผ่นดินไหวที่เกิดแล้วเรากระชากไปยาวๆเนี่ย ไอ้แท่งสูงๆมันจะเหวี่ยงแรง แต่ถ้าเรากระชากสั้นๆเนี่ยแท่งสูงจะไม่เหวี่ยงมาเหวี่ยงที่ เส้นเตี้ยๆเพราะฉะนั้นผมบอกแล้วครับว่าถ้ามันเกิดอยู่ใน center ที่อยู่ใกล้เราเลยเนี่ย ตึกอาคารบ้านเรือนและตึกที่ไม่สูงอันตราย ส่วนตึกสูงเนี่ยปลอดภัยและโดยเฉพาะตึกสูงเนี่ยมีการออกแบบเผื่อไว้แล้วเพราะฉะนั้น ผมว่าบ้านเราที่ผ่าน แผ่นดินไหวคราวนี้ที่สกายตั้ง 7.7 แมกนิจูดเนี่ย ผมก็มองว่ามันเป็นตัวที่พิสูจน์ว่าบ้านเราเนี่ย ก็มีการดีไซน์ออกแบบ ได้ดีนะครับเรามีความเสียหายน้อยมากที่มันมีตึกอยู่ตึกหนึ่งที่มันทำความปั่นป่วนก็คือตึกสตงเนี่ยนั่นเป็นเรื่องของ การออกแบบและการก่อสร้างที่มันมีปัญหาอยู่นะครับซึ่งไม่ใช่เป็นตัวแทนของโครงสร้างที่มาตรฐานทั่วไปเพื่อนจะเห็นว่าอาคารที่เสียหายของเราโครงสร้างหลักเนี่ย จะไม่มีอะไรมากจะเสียหายแค่โครงสร้างสถาปัตย์ซึ่งผมคิดว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใช้ได้แล้วครับในบ้านเราแล้วก็คิดว่าอนาคตเนี่ย ผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ต้องพยายามหาเทคโนโลยีที่เมืองนอกเขาทำกันว่าในการขายประกอบการขายเรื่องของการทำโครงสร้างที่มันต้าน แผ่นดินไหวได้ดีขึ้นกว่าเดิมอันนี้เป็นเรื่องของเอกชนส่วนรัฐเราก็ต้องบังคับใช้กฎหมายที่เคร่งครัดนะครับผมว่าในฐานะวิศวกรที่ผมเป็นมาเนี่ย ผมไม่เชื่อว่ามีใครจะยอมให้ลดสเปคกำลังนะยกเว้น เคสที่มัน เหลือที่จะพูดจริงๆในเคสของตึกที่พังทลายมาคราวนี้ซึ่งเราเป็นวิศวกรแล้วเราจะค่อนข้างจะเศร้ามากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทั้งที่เป็นเรื่องที่มันไม่น่าเกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่อยากเชื่อแล้วว่าตึกเป็นพันๆตึก ในบ้านเราไม่เห็นเสียหายตรงไหนไอ้ตึกตัวนี้ ดันมาพังทลายไปครับ
ครับก็ถือว่าเป็นข้อยกเว้นนะฮะแต่สิ่งที่อยากจะให้อาจารย์เน้นย้ำนิดหนึ่งก็คือว่าในเมื่อเราอยู่ทางเหนือเนี่ยเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยเชียงรายก็มีรอยเลื่อนแม่จันซึ่งเป็นรอยเลื่อนที่ใหญ่เนี่ย เราให้ความ รู้สึกว่าคนเชียงรายมีความเสี่ยงสูงเนี่ยถ้าจะ ป้องกันหรือบรรเทา อนาคตที่จะเกิดแผ่นดินไหวในจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะรอยเลื่อนแม่จันนี่ซึ่งผมก็สัมผัสมันมาเหมือนกัน ว่ามันเป็นรอยเลื่อนที่มีพลังแล้วก็สามารถถึงจะ6 ถึง 7ได้ อาจารย์แนะนำนิดนึงนะฮะคนเชียงรายควรจะเตรียมตัวรับแผ่นดินไหวในอนาคตอย่างไรครับ
จริงๆแล้วเราเรื่องแม่จันนี่ผมเป็นคนเลสขึ้นมาในเมื่อหลายปีที่แล้วว่ามันอันตรายเพราะมันหลับมานาน เราก็ไม่แน่ใจว่า หนองหล่มเนี่ย มันเกิดเนื่องจากรอยเลื่อนนี้หรือรอยเลื่อนอื่นนะครับแต่ว่ามีรอยเลื่อนใกล้ๆกับเชียงรายก็เยอะนะครับและรอยเลื่อนเชียงรายพะเยาเองนี่ก็เป็นรอยเลื่อนที่มีพลังอยู่ ดังนั้นเนี่ยผมว่าวันนี้เชียงรายเนี่ยจากการเกิดแผ่นดินไหวเมื่อปี57เนี่ย ผมเชื่อว่า เริ่มมีการปรับตัวมากขึ้นนะครับอาคารที่เป็นเสาสั้นประเภทแบบเสี่ยงต่อการพังทลายได้ที่มีประชาชนในชนบทเนี่ยในเมืองพะเยาเชียงรายชอบสร้างกันอย่างเช่นอาคารเสาสั้นๆเนี่ย เขาเรียกเป็น soft story เนี่ยก็ค่อนข้างอันตรายสำหรับการเกิดภัยเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้เนี่ยในการดูแลอาคารตัวเองนะครับเราไม่สามารถเตือนได้เลยว่า แผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นตอนไหนแต่เราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงแม้ไม่ใช่รอยเลื่อนหลักก็จริงนะครับ การสร้างบ้านเรือนอาคารบ้านเรือนเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวที่เราจะต้องเสริมกำลังมันนะครับโดยเฉพาะตัวตึกสูง พวกนี้ทั่วไปแล้วโรงพยาบาลผมเคยบอกโรงพยาบาลหลายโรงครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยตอนญี่ปุ่นเนี่ยที่มีแผ่นดินไหวประมาณแมกนิจูดถึง8ถึง9เนี่ย การเสียชีวิตของเขาเกิดขึ้นจากอุปกรณ์ ที่ยึดติดในโรงพยาบาลช่วยชีวิตเนี่ยหล่นลงมากระแทกใส่เพราะมันหลุด เพื่อเราพบว่าที่ประเทศญี่ปุ่นตอนหลังเขาล็อกหมดเลยเตียงเนี่ยก็ล็อกหัวเตียงด้วยผนังเลยเพราะฉะนั้นมันไม่มีการเลื่อน คราวนี้เนี่ยที่กรุงเทพเนี่ยผมเชื่อว่าเตียงพยาบาลเลื่อนแน่นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องเริ่มดูที่ โครงสร้างที่อาคารต่างๆประชาชนก็ต้องตระหนักตรงนั้นเราไม่มีวิธีจะไปสู้ได้เลยครับถ้าเราไม่ทำอาคารให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าตัวนี้แผ่นดินไหวเนี่ยมันไม่สามารถไปหลบมันได้เพราะมันเกิดขึ้นได้ทันทีทั่วไปนะครับ
ฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือให้ความรู้ประชาชนแล้วก็ฝึกฝนประชาชนให้มีทักษะในการแก้ไขปัญหาหรือบรรเทาปัญหาด้วยตัวเองยกตัวอย่างเช่นเราควรจะมีหลักสูตรการอบรมเด็กประถมเด็กมัธยมในอนาคตที่จะสู้แผ่นดินไหวด้วยตัวเองหรือแม้กระทั่งให้ความตระหนักรู้ของคนที่เสี่ยงกับแผ่นดินไหวว่าเขาควรจะ วางแผนตัวเองยังไงยกตัวอย่างเช่น กระเป๋าฉุกเฉินในการที่เกิดจะสู้ปัญหาหรือแม้กระทั่งการที่ออกแบบอาคารเนี่ยควรจะมีการตรวจสอบ การใช้อาคารที่ถูกต้องอย่างนี้สิ่งที่อาจารย์จะเข้าไปสู่รัฐบาลนโยบายรัฐบาลมันจะมีไหมฮะในอนาคต
ที่จริงแล้วผมเป็นคนที่จะผลักดันเสมอว่าภัยพิบัติเนี่ยครับ ภัยที่มันเกิดขึ้นจากภัยต่างๆจากโลกร้อนแล้วก็รวมถึงทั้งแผ่นดินไหวด้วยเนี่ย ภัยเนี่ยมันไม่น้อยลงแน่นอนโลกเราเมื่อมันเปลี่ยนแปลง แต่มันมีอีก2ปัจจัยครับที่มันทำให้ความเสี่ยงมากหรือไม่มากก็คือ1ความล่อแหลม ความล่อแหลมคือเราเอาตัวไปอยู่ในที่เกิดภัย อย่างเช่นรอยเลื่อน ใหญ่ๆเราดันไปสร้างอาคารอยู่บนรอยเลื่อนนั้นเราเรียกล่อแหลมนะครับหรือพื้นที่ในลำน้ำที่ไหลเชี่ยวเราไปสร้างบ้านอยู่ติดลำน้ำนั่นก็คือเราลุกล้ำเข้าไปด้วยนั่นคือการล่อแหลมคือเอาตัวไปอยู่ที่เสี่ยง อีกอันหนึ่งคือเรื่องความเปราะบางครับความเปราะบางที่คุณธานีพูดเมื่อกี้ถูกต้องเลยครับ ความรู้การจัดการตัวเองนี่แหละครับเป็นการจัดการความเปราะบางเพราะฉะนั้นถ้าระหว่างคนที่มีความรู้ มีความเข้าใจเนี่ย การเกิดภัยคุกคามเท่ากันนะฮะในจังหวัดหนึ่งในพื้นที่หนึ่งเนี่ยแต่เขามีความเปราะบางที่น้อยกว่าคือเขามีความรู้แหละไอ้ก้อนเปราะบางมันน้อยลงก้อนของล่อแหลมมันน้อยลงเพราะฉะนั้นเรา intercept กันเนี่ยเรื่องความเสี่ยงความรุนแรงเนี่ยมันจะน้อยตาม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร